โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
การทางพิเศษแห่งประเทศไทย
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการชีวิตชีวายังอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลนะคะ อาจารย์เป็นประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชน ด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผล เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าจำเป็นต้องฉีดวัคซีนเอาอย่างเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยจำเป็นละ แล้วแถมตอนนี้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุด้วย แล้ววัคซีนตัวอื่นต้องฉีดไหมคะอาจารย์งูสวัสด์ต้องฉีดไหมอะไรนะ
อืม โอเค ใช่ คำว่าจำเป็นเนี่ยเราก็ไม่ถึงกับพูดเช่นนั้นเพราะว่าถ้าจำเป็นเนี่ยมันควรจะอยู่ในตารางการฉีดของ
ทุกคน
ของทุกคน
อ่า
อันนี้เป็นวัคซีนทางเลือกกันละกันแต่ในที่สุดนะอาจจะเข้าไปอยู่ในวัคซีนจำเป็นก็ได้อย่างงูสวัสด์
ค่ะ
งูสวัสด์เนี่ยใครที่เคยเป็นจะพูดเสียงเดียวกันว่า
ค่ะ ทรมานมาก
ไม่อยากเป็นอีกขอให้ไม่เป็นน่ะแต่มันเป็นไปแล้วไงพอเป็นไปแล้วเนี่ยความทรมานก็คือขณะที่เป็นนั่นแหละช่วงนั้นแต่หลังจากนั้นแม้ว่าไอ้ตุ่มพองๆมันหายแล้วนะแต่ความเจ็บปวดที่เส้นประสาทเนี่ยยังคงอยู่
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ มันเกิดอยู่เออ
และปวดอย่างรุนแรงแล้วก็เป็นนานมากเป็นเดือนเป็นปีก็ยังมีเลยเพราะฉะนั้นอันนี้คือผลแทรกซ้อนที่ร้ายแรง
อืม ค่ะ
แล้วงูสวัสด์บางทีถ้าเกิดแถวๆนี้ก็เข้าดวงตาบางทีเข้าสมองเพราะฉะนั้นโรคพวกนี้เราถือว่าเป็นโรคร้ายแรง
ค่ะ
ซึ่งเวลาเขาทำวัคซีนเขาก็จะนึกจุดนี้แหละอันนี้เจ้างูสวัสด์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในวัคซีนของผู้สูงอายุซึ่งหมอก็จะพูดวัคซีนอื่นไปด้วยเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อันแรกเลยก็คือไข้หวัดใหญ่ที่เราพูดกันเมื่อครู่นี้แหละผู้สูงอายุทุกคนนะควรจะต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกคนทุกปีปีละครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งูสวัสด์อันนี้พอไปพูดว่าจำเป็นเนี่ยแล้วหมอไม่กล้าพูดอย่างนั้นนะเพราะว่ามันแพงไงสามวัคซีนปอดบวม
ปอาปอดบวมค่ะ
ปอดบวมเนี่ยที่เรารู้จักกันในชื่อผิดๆนะเรารู้จักในชื่อของวัคซีนป้องกันติดเชื้อในกระแสเลือดอันนี้เป็นวัคซีน
ค่ะ เอ๊ะมันเกี่ยวกันเหรอคะ
คือเวลาเขาพูดเนี่ย
ค่ะ
ในที่ต่างๆหรือประชาชนรับทราบเนี่ยจะพูดว่าจะมาฉีดวัคซีนป้องกันติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งหมอก็จะอธิบายเสมอนะว่ามันไม่ใช่ทำนองนั้นนะคืออย่างนี้
ค่ะ อืม
คือแบคทีเรียที่ป้องกันตัวนี้มันชื่อ
ค่ะ
Streptococcus นะ
ค่ะ
แล้วก็มันมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Pneumococcus เพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยเป็นวัคซีนที่พุ่งเป้าไปที่การป้องกันการติดเชื้อ Pneumococcus
ค่ะ
แต่ Pneumococcus เนี่ยในบางกรณีเนี่ยมันเข้ากระแสเลือดได้จริงๆนะ
เป็น
มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป้าหมายหลัก
อาไม่ใช่หลักอาๆปอดค่ะ
เป้าหมายหลักคือป้องกันการติดเชื้อที่ปอดเราจึงอยากจะเรียกว่าการป้องกันปอดบวมมากกว่านะครับแล้วก็เมื่อป้องกันปอดบวมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ปัจจุบันมีวัคซีนป้องกันปอดบวมอีกตัวหนึ่งละเพิ่งใช้ไม่กี่เดือนนี้เลยนะครับเรียกว่าวัคซีน
อือฮึ
อาร์ เอส วี
อ๋อเคยได้ยิน อาร์ เอส วี
อาร์ เอส วี เนี่ยพอเห็น วี วี เมื่อไหร่เนี่ย V คือไวรัสแปลว่าเป็นไวรัสที่ชอบลงปอด
ค่ะ ค่ะ อา
และทำให้เกิดปอดบวมเพราะฉะนั้นนี่ก็คือไวรัส
ค่ะ
อาร์ เอส วี แล้วขณะนี้เรามีวัคซีน อาร์ เอส วี สำหรับผู้ใหญ่ให้ใช้ด้วย
ต่างกันไหมคะระหว่าง Pneumococcus กับ
ต่างกันต่างกันแน่นอนเพราะว่าถ้าเราฉีดวัคซีนนิวโมคอคคัสใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ป้องกันได้เฉพาะนิวโมคอคคัส
อา
เราก็ต้องไปฉีด อาร์ เอส วี อีกตัวเพื่อถูกเพราะว่าวัคซีนแต่ละตัวก็มุ่งไปที่เชื้อโรคเป็นชื่อๆไป
อีกตัวหนึ่ง แล้ว อาร์ อาร์ เอส วี นี่ไปตัวไหนอะคะอาจารย์
อาร์ เอส วี เป็นไวรัสอย่างสักระยะ สองสาม ปีที่แล้วหมอบอกว่าอ้าวฉีดวัคซีนปอดบวมไปแล้วนะพอวันนี้หมอมาพูดอีกเออเดี๋ยวหมอจะแนะนำวัคซีนในการป้องกันปอดบวมนะเขาบอกก็เพิ่งฉีดไปหยกๆปอดบวม
อาร์ เอสวี อา ๆ
ปอดบวมอีกแล้วเหรอใช่ปอดบวมมันเกิดจากเชื้อคนละชนิดกันไงที่ฉีดไปโน่นน่ะเป็นแบคทีเรียนะ
อ๋อ ค่ะ
วันนี้เป็นไวรัสและไวรัสตัวนี้ชื่อ อาร์ เอส วี
ฉีดนี้ได้อยู่นานไหมคะ ปีหนึ่ง
อ่ะ ไม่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 อันนี้ดี
หรือ อะฮะ
ดีในแง่ที่ว่าฉีดครั้งเดียวแล้วอยู่ไปตลอดชีวิตเลย
อ๋อ อ๋อ ยังโอเค โล่งอก ไม่งั้นทุกปี โอ้โฮฉีดจนพรุนไปหมดแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
ฉีดอ่า
อ่า
แล้ว วงูสวัด
เอออันนี้ดีนะอันนี้เข้าใจอันนี้ดีนะคือไวรัสบางชนิดอย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ยฉีดทุกปี
คะ อาค่ะ
บางคนก็เลยนึกว่าโอ้ยไวรัสถ้าเป็นไวรัสฉันจะต้องฉีดทุกปีไม่ใช่อย่างงูสวัสด์เนี่ยถ้าเราฉีด
สองเข็ม
ที่เป็นปัจจุบันใช่แล้วก็อยู่ไปเลยไม่ต้องคงจะไม่
สองเข็มเดียว สอง เข็มเท่านั้น
สองเข็มแล้วก็เลิกกันไปอ่าอาร์
แล้ว แล้วอา โอเคๆ
เอส วี ก็เหมือนกันฉีดเข็มเดียวแล้วก็เลิกกันไป
อ๋อ แล้ว อ เอ่อตัว
แต่ต้องฉีดตอนอายุเยอะนะตอนอายุเขาเป็นวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุหกสิบห้า
ต้องหก หกสิบห้า
ปีขึ้นไปแต่แต่
ขึ้นไป อา
อาร์ เอส วี เนี่ยบางทีเขาก็ขึ้นทะเบียนตั้งแต่ห้าสิบก็ได้สำหรับบุคคลที่อายุไม่ได้เยอะหรอกแต่มีโรคประจำตัวที่เสี่ยง
เช่น เช่น สูบบุหรี่เยอะ ๆ อย่างงี้ไหมเกี่ยวไหมคะ?
อ่าหรืออ่าหรือเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเป็นโรคที่เรียกว่าร่างกายสุขภาพไม่ค่อยดีแหละโดยเฉพาะโรคทางระบบเนี่ยเนี่ยปอดหัวใจเนี่ยแหละนะ
อาๆ ปอดอา ๆ ๆ ค่ะ
บุคคลเหล่านี้อายุประมาณห้าสิบขึ้นไปเนี่ยก็ฉีดได้นะเมื่อหมอแนะนำให้ฉีดก็ไปขอฉีดได้
อา เอ๊ะงูสวัด ห้าสิบ ขึ้นไปไหมคะอาจารย์ หรือต้อง หกสิบ
ได้ด้วยฉีดครั้งเดียวถือว่าคงไม่ต้องฉีดอีกน่าจะไม่ต้องฉีดอีก
อาอ้อแล้วเออ แล้วพูดถึงกะ พูดถึงผู้ใหญ่ ขอกลับไปเด็ก ตอนเด็กที่เราต้องฉีดคอ คอตีบ ไอกรนบาดทะยัก
ไอกรนบาดทะยักนี่นี่นี่เรื่องเดียวกันอ่าทบทวนนะวัคซีนสำหรับผู้สูงไข้หวัด่ใหญ่งูสวาดปอดบวมที่เกิดจากแบคทีเรียชื่อนิโมคอคคัสปอดบวมที่เกิดจากไวรัสชื่อ
ไข้หวัดใหญ งูสวัด ปอดบวม Pneumococcus อา แล้วก็อาร์เอส วี ไวรัสอาร์เอสวี
อาร์เอส วี เนี่ยตัวที่ห้าแล้ว
อา
ที่พูดไม่ถูกสักทีเนี่ย
<laughs> คอตีบไอกรน
คอตีบไอกรนบาดทะยัก
อาค่ะ
ซึ่งวัคซีนเนี่ยนะฉีดตั้งแต่เด็กนะสองเดือนสี่เดือนหกเดือนขวบครึ่งสี่ขวบเนี่ย
ค่ะ
ฉีดตั้งแต่เด็กแล้วคนก็บอกเฮ้ยฉีดตั้งแต่เด็กแล้วโตแล้วยังต้องฉีดอีกเหรออ่ะอันนี้คือปัญหาของวัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยัก
ต้องฉีดไหม อา ๆค่ะ ค่ะ
ซึ่งวัคซีนเหล่านี้ฉีดแล้วภูมิต้านทานเนี่ยจะอยู่ช่วงสั้นๆก็พอเราโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วภูมิก็แทบจะน้อยจนป้องกันโรคไม่ค่อยได้แล้ว
กี่ปีคะ? เนี่ย ลลูก วันก่อนลูกโดน ลูก ยี่สิบ ต้น ๆ โดน เอ่อ ขี่จักรยานแล้วโดนถลอก
บาดทะยักใช่ไหมอันนี้กำลังพูดเรื่องบาดทะยัก
อาก็เลยถามว่าใช่ ๆ ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ
บาดทะยัก
ต้องไป ช เอ๊ะ เราฉีดแล้วตอนเด็ก เอ๊ะ ต้องกระตุ้นไหม อะไรอย่างเงี้ยก็ยัง
อ่าโดยทั่วไปบาดทะยักจะบอกว่าอยู่ประมาณสิบปี
อ๋อ สิบ ปีเองค่ะ
อ่าแต่ถ้าบาดแผลมันดูรุนแรงลึกๆอะไรเนี่ยที่เชื้อโรคมันชอบเข้าไปอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะอ่ะสักห้าปีก็ฉีดก็ได้นะ
อาแต่ว่ายี่สิบก็กระตุ้นอยู่ดี
เป็นต้นนะครับแต่ว่าโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นวัคซีนตัวนี้ที่กำลังพูดอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นวัคซีนรวมคอตีบไอกรนบาดทะยักแนะนำให้ฉีดทุกสิบปี
บาดทะยัก อา สิบ ปีทีหนึ่ง
ทุกสิบปีแต่เวลาหมอพูดกับคนไข้ซึ่งสูงอายุอะเราก็มักจะอ่าเกษียณแล้วนะหกสิบอ่าฉีดตอนนี้นะครับ
นับไปอีกเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบมาใหม่แปดสิบมาใหม่อย่างเงี้ย
อาแปดสิบ อาง่าย ๆจำได้อ๋อ
ตกลงก็มีห้าตัวแล้วอะ
เยอะจังค่ะ
<laughs> ยังไม่หมดนะ
โอ๊ย ยังมีอีกเหรอคะ
เพราะว่ามีวัคซีนที่ไม่ต้องสูงอายุสำหรับผู้ที่กลัวไข้เลือดออก
อาค่ะ
ในผู้ใหญ่นะแล้วฉีดตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไปเลย
อ๋อเด็กก็ได้
ใช่สี่ขวบขึ้นไปเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ดีค่ะ
มาฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกได้ด้วย
ไข้เลือดออก ยิ่งอยู่ในชุมชนนะอาจารย์
ยุงเยอะอะไรก็แล้วแต่
เอ๊ะ สปสช. เบิกได้ไหมคะ?
ไม่ได้ยังยังไม่ใช่เป็นวัคซีนที่ให้ฉีดได้ทุกคนฟรีๆไม่ใช่แบบนั้นต้องไปขอฉีดแต่มันไม่แพงนะก็เหมือนการฉีดสองเข็มแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆไม่ต้องฉีดอีก
อา โอ้โฮ จัดระเบียบตารางการฉีดให้ดีค่ะ จะ อย่าให้ไปอยู่ใกล้ ๆ กัน ทยอยฉีด
ไม่เป็นไรถ้าเจอหมอหมอเขาจัดตารางให้เอง
ไปเรื่อยๆ อ๋อ
ไม่ต้องห่วงเลยสิ่งที่ต้องจัดตารางคือตารางการเงินมันแพงมากเลยวัคซีน
ค่ะแต่เพื่อพ่อแม่เรา เราต้องลงทุนค่ะ
อ่ะถูกถ้าพูดอย่างนี้นะสำหรับผู้สูงอายุเพราะหมอจะพูดเสมอว่าไอ้การฉีดวัคซีนเนี่ยคล้ายกับการประกันไฟไหม้บ้านประกันรถยนต์อะไรเงี้ยนะ
นะเราต้อง เราต้องลงทุนค่ะ อาๆ ๆ ๆค่ะ
เราเราจะบอกว่าเฮ้ยซื้อรถยนต์มาวันแรกยังไม่ต้องประกันหรอกรถคงไม่ชนหรอกไม่มีใครคิดแบบนี้ใช่ไหม
ๆใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางคนอ่ะ
ยิ่งยิ่งรักษารถใหญ่
พอหมออธิบายเสร็จนะครับว่าเอออยากฉีดนะหมอขอข้างหน้าได้ไหมหมอบอกได้แต่การรอนี่ไม่เกิดประโยชน์นะถ้าตัดสินใจอยากฉีดแล้วก็ฉีดวันนี้สิ
อา
นะแต่ถ้าบอกเออเงินไม่พออันนี้หมอเข้าใจก็รอไปจนกว่าจะมีเงินอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อา ๆ ค่ะ ๆ ตัวเองไม่เป็นไร ดูแลพ่อแม่ดีกว่า เจ็บป่วยมาคนแก่เจ็บป่วยน่าสงสาร
ไม่ผู้สูงอายุป่วยนี่เรา
เราทุกข์ทรมาน เราอะป่วยด้วยค่ะใช่เหนื่อยใช่ถือว่า
ใช่ต้องดูแลท่านต้อง ป้องกันอะดี
อา ดีที่สุดค่ะ แน่นอนลดความเสี่ยงนะคะอาจารย์ อันนี้ก็เป็นการให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีน เพิ่งตื่นมาชมไม่ทัน ไปชมย้อนหลังได้ในรายการชีวิตชีวาได้นะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผล วันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้ววันอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่ตีห้าครึ่งเช้าๆแบบนี้กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์วันนี้สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า โรคหลอดเลือดสมองป้องกันได้ ห้ามพลาดนะคะ